สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกันยายนปี 2565 นี้นะ เป็นพลังงานรวมค่ะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานความรักของ คุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูตัวตนของคุณ พลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ Two of Wands ค่ะ Ten of Pentacles ค่ะ การรอคอยนะ การรอคอย คนทางไกลนะ การมองการไกลร่วมกันนะคะ การมองไปข้างหน้า การนึกถึงอนาคต คุณอาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครบางคนแล้วนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะStrength นะคะ คนที่มีความแตกต่างกัน ระหว่างคุณและเขาต่างกันมากๆ อาจจะต่างกันด้วยเชื้อชาติ ศาสนาวัฒนธรรม อารมณ์ภาษาเชื้อชาติ ไม่สิ อายุนะคะ วัยที่แตกต่างกันนะคะ เนาะ คุณอาจจะมองการไกลกับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าอยากจะมีอนาคตร่วมกับเขานะคะ คนคนนี้นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ได้ด้วยนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรคะในช่วงเดือนนี้ Judgment คนที่ใช่ คนที่รอคอยนะ หนึ่งดาบความชัดเจน The World นะคะ ต่างชาติ ต่างถิ่น แดนไกลนะ ขึ้นไพ่Judgment The World นะคะ 10 เหรียญคนที่ใช่นะคะ 8 ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็น คนที่อยู่ ทางไกลได้นะคะ เป็นรักที่มีระยะทางนะ หรือเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะคาดหวังได้หรือเปล่า นะ Two of Cups ขึ้นมานะ คนที่ใช่ คนที่รู้สึกว่า อยากจะลงเอยด้วยนะ คนที่อยากจะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย ในเดือนนี้นกรู้สึกว่าความชัดเจนจะเกิดขึ้นนะ ความชัดเจนการได้ เผยความรู้สึกพูดความในใจต่อกัน เนาะ มีโอกาสนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนหรือคุณแทบจะไม่คาดหวังในความสัมพันธ์นี้เลย มีโอกาสเป็นไปได้นะ มีโอกาสเป็นไปได้ อาจจะมีการ พูดคุยวางแผนอนาคตร่วมกันกับคนที่คุณคุยอยู่ ความสัมพันธ์มันจะขยับขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งแน่นอนนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณใช่มากขึ้น หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่รู้สึกว่า เขาใช่มากขึ้นกว่าเดิมนะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ว้าว เขาอยากจะผูกมัดคุณแล้วหรือเปล่านะคะ คนคนนี้ตกเป็นทาสรักนะคะ เป็น อยู่ตกอยู่ใต้พันธนาการของคุณแล้วนะ คนคนนี้ ทั้งรักทั้งสิเนหา ทั้งหึงหวงในตัวคุณมากๆนะ Nine of Swords ถ้าเขาอยู่ไกลเนี่ย อยากจะมาเจอคุณแล้วค่ะ อยากจะมีการผูกมัดเกิดขึ้นนะ The Tower 9เหรียญ โอเค The Tower คืออะไรคะ เขาใจร้อนแล้วนะ คนคนนี้ เด็กถือถ้วยเนาะ เขาอาจจะ เร่งความสัมพันธ์ เร็วขึ้นกว่าเดิม หรือมาหาคุณ ถ้าเกิดคุณมีการนัดหมายกันที่จะเจอกัน เขาอาจจะมาเจอคุณเร็ว ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เขาพร้อมแล้วนะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะ มาอยู่เคียงข้างคุณนะ เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณ อยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณแล้วนะคะ สี่ไม้เนี่ย การมั่นหมาย การแต่งงาน การครองคู่นะคะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน The Sun เขารู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขาค่ะ คุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาปรารถนานะ ต้องบอกอย่างนี้เลย มาดูซิว่า เขาจะทำอย่างไรต่อคะ คนคนนี้ โอ้ ชาวราศีพฤษภนะ โอ้โห ดวงแบบความรักแบบแฮปปี้มากนะ Three of Wands นะคะ Knight of Cups ถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณเนี่ย เขานะคะ น่าจะเดินทาง มามอบความรักให้กับคุณแล้วล่ะ ถ้าคุณกำลังรอเขาอยู่นะ เขาจะมาแล้ว ว้าว ไพ่สังฆราชนะคะ ไพ่ The Hierophant นะ ความชัดเจนนะคะ การให้เกียรติ การ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ถูกต้องนะ อาจจะมีการพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะ แปดไม้ความสัมพันธ์จะขยับไปข้างหน้าแล้วนะคะ นะ สิ่งที่เขาจะทำคือ เขาอาจจะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ ชัดเจนขึ้นนะคะ พัฒนาไปข้างหน้ามากขึ้นนะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะคะ การเดินทางนะ ไพ่ของการเดินทางเกิดขึ้นนะ ถ้าคุณคุยกับคนทางไกลชาวต่างชาตินะ เขาจะเดินทางมาเจอคุณแล้วนะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันได้ด้วยนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ ชาวราศีพฤษภ ว้าว King of Cups เขารักคุณนะคะ พลังงานดีมากๆ เขารักคุณนะ ตอนนี้ถ้าเขายังไม่ได้มาเจอคุณนะ ไม่ได้มาพบกับคุณเนี่ย เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ เขาผิดหวังนะคะ เขาผิดหวังที่จะต้องรอ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากเจอคุณนะคะ 6เหรียญเขาอยากทุ่มเท อยาก support คุณนะ อยากทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ อยากดูแลคุณ 1ถ้วย เขาอยากบอกว่าเขามีความรักความจริงใจให้กับคุณนะคะ คุณคือคนสำคัญ เขาอยากมอบความรักให้กับคุณ แล้วก็ความรักของเขานะ การแสดงออกของเขาอาจจะรวมถึงการสนับสนุนคุณ support คุณ ดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ ทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวนกขอเก็บก่อนนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของ ชาวราศีพฤษภค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง The Moon คุณอาจจะรอเขารอด้วยความสงสัย Judgment ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคุณรอเขาด้วยความ คลางแคลงใจอย่างไรก็ตามว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นะคะ ขึ้น Judgment เนี่ย นะ เขานะคะพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้ว พร้อมที่จะให้ใครต่อใครได้รับรู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วย หรือเขาอาจจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้กับเพื่อนของเขากับครอบครัวของเขานะคะ Temperance ค่ะ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การสานต่อความสัมพันธ์นี้ การเดินทางมาพบมาเจอกันได้ด้วยนะคะ ความรักครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ Five of Swords นะ ก่อนหน้านี้นะ คุณกับเขาอาจจะมีแบบ การถอดใจกันเหมือนกันนะ การถอดใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยาก อาจจะต้องใช้ความพยายามนะ คุณและเขาอาจจะท้อกันไปแล้วเหมือนกันนะ คือความสัมพันธ์มันมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ดั่งใจนะ ทิศทางความสัมพันธ์นะคะSeven of Cups Six of Swords นกมองว่าก็คง ตัดสินใจแล้วนะคะ ที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ นะ The World รู้สึกว่า เขาก็ใช่สำหรับคุณแล้วคุณก็คือเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ รู้สึกถึง การอยากจะสิ้นสุดอยู่กับ คนคนนี้นะคะ การอยากจะหยุดอยู่ที่คนนี้ไม่ต้องการมองใครแล้วนะ 7ถ้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของช้อยเรื่องของตัวเลือกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ แต่เหมือนกับตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกคนคนนี้นะคะ จะรักแต่เพียงคนคนนี้ คนนี้คือคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุดนะคะ ไม่ต้องการใครแล้วอย่างนี้ได้ด้วยนะ ประมาณนั้นนะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีพฤษภบ้างนะ คิงถือกระทานะคะ ก็คือความรักความร้อนแรงในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ความรักความปรารถนานะคะ ขึ้นเดทนะคะ มีพลังงานของชาวราศีพิจิก ชาวราศีธนู ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ 1เหรียญ ความรักของคุณนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ 1เหรียญคือความมั่นคง คือ การพัฒนาความสัมพันธ์นะ คนคนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนเก่าของคุณได้ด้วยนะ คือเดทอะขึ้นมาแล้วขยายเป็น The Wheel of Fortune อะการวนกลับมาของใครบางคนก็ได้นะ คนที่รู้สึกว่าใช่ นะ Behind Pinterest นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ก่อนหน้านี้นะ จะมีโอกาสได้ชัดเจนกันแล้วนะคะ เขา รู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขามากแค่ไหน เขาพร้อมแล้วที่จะแสดงความจริงใจนะคะ หรือพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณแล้วนะ คนคนนี้นะ แปดไม้นะคะ ความก้าวหน้าการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ควีนถือเหรียญออกมาอีกแล้วนะ ถ้าคุณมีเรื่องของคนเก่านะคะ เป็นไปได้ด้วยนะ เพราะขึ้นเดทกับ Wheel of Fortune ขึ้นมานกก็ อยากจะบอกอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้า มีคนเก่านะ คนเก่าจะกลับมานะคะ เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่นั่นเองนะ ยังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณ เนาะ ก็อาจจะมีการแบบ กลับมา สานต่อความสัมพันธ์กันได้ด้วยนะ แล้วสำหรับคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณกำลังรอนะ รอนิดนึงนะ อาจจะนิ่ง อาจจะช้ามานานความสัมพันธ์นี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ เขาจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนนะ ไพ่บอกว่าการรอคอยของคุณไม่สูญเปล่านะคะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณค่ะ คนคนนี้เขาจะพยายามกับคุณในทุกๆอย่างนะคะ เพื่อให้คุณและเขาได้สมหวังนะกับความรักครั้งนี้นะ เขาอาจจะรอเวลาที่จะเดินทางมาเจอคุณอยู่ก็ได้นะ ไพ่ของการรอคอยมีถึง2ใบนะ อยากให้คุณรอเขานิดนึงนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างเมื่อกี้ดูหรือยังนะ ขอดูซิ ข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เขาอยากจะบอกอะไรถึงคุณบ้างคะ The Magician เขากำลังจัดการนะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่าง เขากำลังพยายามที่จะให้คุณและเขาได้สมหวังในความรักครั้งนี้ค่ะ ขึ้น Four of Wands นะ สามไม้การรอคอยนะ เขาอาจจะรอที่จะมาเจอคุณอยู่ก็ได้นะตอนนี้นะ หนึ่งไม้ คุณคือโอกาสที่ดีนะคะ ที่เขาจะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแน่นอนนะ Justice เขาจริงจังกับคุณนะคะ คนคนนี้นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณและเขาได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ